คนที่มีความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีคือใคร หนึ่งเลย ฟังผมแล้วจบเลยนะ หนึ่งเลยคนที่ชอบดื่มน้ำน้อย ฟังไว้เลยนะ ผมเนี่ยวันหนึ่งดื่มน้ำ สองจุดห้า ถึง สาม ลิตรทุกวัน คือตั้งแต่ตื่นเช้ามานะฮะ ผมดื่มไปก่อนเลยประมาณเกือบ คือเกือบเกือบลิตรหนึ่ง จริงๆครับ ตื่นเช้าเพราะสำคัญที่สุดตอนที่เราตื่นนอน เพราะน้ำจะเป็นการกระตุ้น ทั้งระบบในร่างกายของเราทุกระบบที่ที่มีอยู่ทั้งหมด สิบ ระบบ กระตุ้นให้ระบบต่างๆมันตื่นตัวและทำงานครับ สำคัญที่สุดคือระบบขับถ่าย เพราะผมต้องการให้มันขับถ่ายตอนเช้าเป็นเวลา เพราะน้ำครับดื่มไปเลยครับ เกือบเกือบลิตร นะฮะ ดีมาก เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มน้ำน้อยแน่นอนครับ มีภาวะเกิดนิ่วถุงน้ำดีได้ง่ายขึ้น เพราะมันมีความเข้มข้น สูง อันที่สองครับ คนที่ชอบกินเนื้อครับ คนที่ชอบกินของมันๆครับ นะฮะ ปิ้งย่างทอดชาบูฮะ อาหารบุฟเฟ่ทั้งหลายครับ ทั้งหลายครับ พวกนี้ ส่งผลทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีทั้งสิ้น รวมถึงคนที่ชอบกินอาหารแปรรูปครับ กินอาหารประเภทของหวานน้ำตาลเยอะๆ พวกนี้เกี่ยวหมดครับ เกี่ยวหมดเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยแค่กินเนื้อเยอะ กินอาหารประเภทมันๆเยอะไม่ใช่นะ รวมถึงพวกของหวานน้ำหวานอาหารประเภทที่เป็นแป้งเยอะๆ แล้วเรากินเยอะๆ พวกนี้ส่งผลหมดครับ ส่งผลหมดฮะ อันที่สามครับ อันที่หนึ่งคือคนที่ชอบดื่มน้ำน้อย อันที่สองคนที่ชอบกินของประเภทมันๆเนื้อเยอะของหวานครับ อันที่สามคนอ้วนครับ คนอ้วนแน่นอนครับ ใครที่อ้วน มันจะทำให้ระบบหรืออวัยวะในร่างกายของเรามันรวนครับ นะฮะ จากที่มัน balance จากที่มันทำงานได้ดีสมดุล แต่พอเราอ้วนปั๊บ มันทำให้การทำงานเนี่ยนะครับ ในอวัยวะต่างๆ หรือระบบต่างๆเนี่ย มันแปรปรวนครับ นะฮะ และที่สำคัญเลยคนอ้วนเป็นไงฮะ พื้นฐานมักจะกินของมันของทอด ปิ้งย่างทอดของหวาน เยอะอยู่แล้วครับ นะฮะ คนที่สี่ บุคคลที่สี่ คนที่มีความเสี่ยงคือคนที่ ลดน้ำหนักเยอะๆ โดยใช้เวลาแบบรวดเร็ว คือน้ำหนักตัวเยอะๆ แล้วเขาเรียกว่า ตั้งใจจะลดน้ำหนักนะฮะ เหตุผลเลยนะครับ เพราะอะไรฮะ พอร่างกายของเราเนี่ยมันมีการผลิตน้ำดีเป็นจำนวนมาก เพราะร่างกายเรารู้ไงว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กินอาหารเยอะ นะครับ โดยประเภทอาหารประเภทมันๆทั้งหลายเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็มีการสังเคราะห์มีการสร้างน้ำดี แต่พอเราลดน้ำหนักพอเราลดน้ำหนักแบบควบๆเลย น้ำดีตรงนั้นนะฮะที่ถูกสร้างไว้มันก็ไม่ถูกใช้หรือถูกใช้น้อยครับ มันก็เลย เกิดอะไรครับภาวะการ เข้มข้นสูงและทำให้เกิดการตกตะกอนเกิดนิ่วที่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น นะครับ รวมถึงคนที่กินยาลดไขมัน นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ง่ายยิ่งขึ้น นี่คือนี่คือคนที่มีความเสี่ยงแต่เอาจริงๆนะหลักๆเลยนะถ้าถามผมนะคนที่เสี่ยงง่ายๆเลยนะครับ ผมมองว่าจะมีอยู่ประมาณสาม สามลักษณะด้วยกันที่พูดมาเมื่อกี้หนึ่งดื่มน้ำน้อยสอง ชอบกินของมันเนื้อปิ้งย่างทอด และของหวาน สามคนที่พื้นฐานอ้วน อันเนี้ยจะเกิดได้ง่ายครับคนสามลักษณะสามประเภทนี้ครับ